เรื่องราวที่ชวนให้สงสัย ทฤษฎีสมคบคิด และตำนานที่ยังหาคำตอบไม่ได้ มาตั้งคำถามและค้นหาความจริงไปกับ Nerd Theory ทฤษฎีโลกจำลอง The Matrix คุณเคยรู้สึกไหมว่าตัวคุณนั้นกำลังอยู่ในโลกจำลอง โลกที่สร้างขึ้นโดยอะไรบางอย่าง คุณเคยตั้งคำถามไหมว่าเรามีชีวิตอยู่ไปเพื่ออะไร ทุกวันนี้เรากำลังทำอะไรกันอยู่ คุณเคยได้ยินคำพูดสุดคลาสสิกอย่าง โลกใบนี้มันจอมปลอมไหม ถ้าตีความกันตรงๆก็คงจะหมายถึง เป็นโลกที่มีแต่คนคอยที่จะหักหลังกันตลอดเวลา แต่ถ้าเราตีความอีกมุมหนึ่ง ถ้าคนที่พูดว่าโลกใบนี้มันจอมปลอมเนี่ย มันหมายถึงว่าโลกมันเป็นของปลอมจริงๆ ถ้าคุณเป็นเพียงสิ่งมีชีวิตชนิดเดียวที่กำลังอยู่ในระบบอะไรบางอย่าง แม้กระทั่งตัวผมเองที่คุณดูอยู่ตอนนี้ ก็ไม่ใช่สิ่งมีชีวิต ทุกอย่างถูกสร้างขึ้นมา ที่วินที่คุณนั่งไปทำงานตอนเช้า หรือแม้กระทั่งร้านขายหมูปิ้งที่คุณเดินผ่านอยู่ทุกวัน ที่ไม่ว่าคุณจะเดินมาในเวลาไหน มันก็จะตั้งรอคุณอยู่ตรงนั้นอยู่แล้ว คุณไม่เคยเห็นเลยว่าร้านนี้มันมาตอนไหน มันตั้งยังไง หรือจะเป็นคำพูดที่บอกว่าอนาคตนั้นถูกกำหนดเอาไว้แล้ว อะไรจะเกิดก็ต้องเกิด คำพูดเหล่านี้แน่นอนว่าไม่ได้ออกมาจากคนที่เป็นพวกขี้แพ้แต่อย่างใด แต่กลับปรากฏอยู่ในความเชื่อทางศาสนาหลายศาสนา หรือแม้กระทั่งพวกคุณบางคนที่กำลังดูอยู่ตอนนี้ ซึ่งใช้ชีวิตบนโลกใบนี้มาสักพักหนึ่ง ผมเชื่อว่าคุณก็มีความคิดว่าบางอย่างถูกกำหนดเอาไว้แล้ว แล้วใครล่ะ หรือสิ่งใดล่ะ ที่เป็นคนทำแบบนั้น คำพูดเหล่านี้ราวกับจะบอกเราว่าบนโลกใบนี้มันมีอะไรบางอย่างที่ควบคุมโลกได้ ควบคุมให้เป็นไปอย่างที่ใจมันต้องการได้ และมีบางสิ่งบางอย่างกำลังเฝ้ามองคุณอยู่ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับรายการ Nerd Theory พื้นที่ของเด็กเนิร์ดนะครับ วันนี้เนี่ยตัวผมเองเนี่ยนะครับจะพาเด็กเนิร์ดทุกๆท่านนะครับที่กำลังชมกันอยู่ตอนนี้ไปทำความรู้จักกับทฤษฎีอยู่ทฤษฎีหนึ่งครับที่มีแนวโน้มว่าจะเป็นต้นตอของศาสนาหลายๆศาสนาเลยนะครับเป็นเป็นต้นตอของการเกิดทางด้านปรัชญา แล้วก็ยิ่งหาคำตอบไปเท่าไหร่เนี่ยก็ยิ่งพบว่าเรานั้นยิ่งเดินเข้าไปสู่พื้นที่กว้างใหญ่ไพศาลที่ไม่มีที่ไม่มีที่สิ้นสุดแล้วก็ไม่รู้ว่าคำตอบของคำถามของเราเนี่ยอยู่ตรงไหนกันแน่นะฮะตอนนี้ผมหาข้อมูลเนี่ยยิ่งหาข้อมูลเยอะไปเท่าไหร่เนี่ยก็รู้สึกว่ามันมีความสอดคล้องกับความเชื่อทางศาสนาบางศาสนาด้วยนะครับแล้วก็รวมถึงเอ่ การพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์เนี่ยก็ได้ตั้งสมมติฐานมาหลายๆอย่าง แล้วก็มีในเชิงทฤษฎีเนี่ยก็มีความเป็นไปได้ว่าเราอาจจะอยู่ในโลกจำลองจริงๆนะครับ สิ่งเหล่านี้เนี่ยมัน มันเกิดมาตรงกันเพราะว่า มันเป็นความจริงหรือว่าเป็นเพียงแค่การพยายามเชื่อมโยง สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก่อนที่จะไปตั้งคำถามแล้วก็สังเกตกันเนี่ยนะฮะผมอยากจะบอกว่าทฤษฎีโลกจำลองเนี่ยเคยถูกสร้างเป็นหนังมาแล้วด้วยนะครับแม้ว่าในการทำหน้าที่เป็นหนังในการทำหน้าที่เป็นสื่อ entertain อะไรเงี้ยหนังเรื่องนี้อาจจะ ทำได้ไม่ดีเท่าหนังหลายๆเรื่องนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นในเชิงแนวคิดแนวปรัชญาผมบอกได้เลยนะครับว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยขึ้นหิ้ง เป็นตำนานไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็ยังถูกพูดถึงในปัจจุบันอยู่หลายๆครั้งเลยนะนั่นก็คือหนังเรื่อง The Matrix ครับถ้าอย่างนั้นก็วันนี้เราไปทำความรู้จักหนังเรื่องนี้กันก่อนเลยดีกว่านะครับก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอปูพื้นฐานแบบว่าเล่าเรื่องคร่าวๆของหนังเรื่องนี้นะครับให้ฟังก่อนเนาะแต่ว่าไม่ได้เป็นการสปอยแต่อย่างใดนะครับโดยที่ถ้าสมมุติว่ามีเด็กเนิร์ดท่านใดเนี่ยรู้สึกว่าโอ้โหอยากจะอินกับเรื่องราวนี้เนี่ยสามารถกด pause แล้วไปดูหนังก่อนก็ได้นะครับแล้วค่อยกลับมาดูคลิปนี้ใหม่นะครับแต่ว่าอย่าลืมกลับมาดูด้วยนะครับดูดูดูให้จบเลยนะฮะ <laughs> โอเคครับหนังเรื่องนี้เนี่ยก็นำเสนอว่าโลกของเราใบเนี้ย ได้ถูก เอ ไอ เข้ายึดครองนะครับแล้วก็จับมนุษย์เนี่ยไปขังไว้ในแคปซูลแล้วก็ มีการนำเครื่องจักรเนี่ย มาดูดพลังมนุษย์ออกไปนะครับมีแบบมีสายยาง มาจิ้มในตามส่วนต่างๆของร่างกายมีท่ออะไรแบบเนี้ยเพื่อดูด พลังชีวิตของมนุษย์ไปนะครับเหมือนดูดน้ำเลี้ยงประมาณนั้น เพื่อเอาไปป้อนให้กับเครื่องจักรนะครับโดยมนุษย์ที่หลับอยู่ในแคปซูลเนี่ยก็จะถูก ไอ้พวก เอ ไอ เนี่ยนะครับป้อนข้อมูลว่าเขากำลังใช้ชีวิตอยู่ในโลก อันแสนปกติสุขของพวกเขานะครับ เกิดมามีพ่อมีแม่ไปเรียนไปทำงานเจอคนรักแต่งงานใช้ชีวิตไปแบบปกติโดยที่เขาเองก็ไม่รู้เลยนะครับว่าเขากำลังนอนอยู่ในแคปซูลแล้วก็มี มีสายมีสายไฟสายท่ออะไรมาจิ้มอยู่ตามตัวเขาเนี่ยนะฮะ โดยหนังเรื่องนี้นะครับก็มีพระเอกที่นำแสดงโดยพี่คีอานูรีฟนะครับหรือว่าจอห์นวิกของเรานี่เองนะฮะ เขาเนี่ยได้กลายเป็นผู้ปลดปล่อยมนุษย์จากโลก เอ ไอ จากโลกจำลองนี้นะครับด้วยสาเหตุอะไร อันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับแต่ว่าเขาเป็นผู้ปลดปล่อยกันแล้วกันนะฮะ ซึ่งมันก็มีมนุษย์บางส่วนนะครับที่ ไม่ได้ถูก เอ ไอ จับตัวไปนะครับพวกเขาเนี่ยก็ได้ทำการแฮ็กระบบโลกจำลองของ เอ ไอ เนี่ย แล้วก็ไปพาตัวพี่จอห์นวิกของเราเนี่ยออกมาข้างนอกนะฮะแล้วก็ได้สอนให้เขาใช้ชีวิตอยู่ในโลกจำลองนี้นะ หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อมีการฝึกซ้อมเตรียมตัวให้กับพี่จอห์นวิกของเราแล้วนะครับ ก็ทำการให้พี่จอห์นวิกของเราเนี่ยกลับเข้าไปในโลกจำลองใบนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยที่รอบนี้นะฮะ พี่จอห์นวิกของเราเนี่ยสามารถใช้ความคิดของตัวเองเนี่ยในการดัดแปลงสภาพในโลกนั้นได้นะครับ ไม่ต่างอะไรกับเปิดโหมดครีเอทีฟในเกม Minecraft เลยนะครับ พี่จอห์นวิกของเราเนี่ยจะช่วยมนุษย์คนอื่นๆเนี่ยออกจากโลกจำลองใบนี้ได้หรือเปล่าเนี่ยนะฮะก็ไปติดตามดูกันเอาเองนะครับ ผมก็ขอ เล่าเกริ่นๆเอาไว้เท่านี้ก็แล้วกันนะครับ เอาละครับ ทีนี้ก็มาเข้าเรื่องของเราดีกว่านะฮะ ซึ่งในตัวหนังเนี่ยเขาได้นำเสนอว่า โลกใบนี้เป็นโลกจำลอง ซึ่งถูกควบคุมโดย เอ ไอ นะครับ ซึ่งนั่นก็เป็นการตีความของผู้เขียนบทภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ แต่ในความเป็นจริงแล้วถ้าสมมุติว่าโลกเราเป็น โลกจำลองจริงๆเนี่ยก็อาจจะถูกควบคุมโดยพลังจากจักรวาล พลังจากต่างดาว หรือว่าจะเป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับ หรือหรืออาจจะถูกควบคุมโดยมนุษย์ด้วยกันเองก็ได้นะครับ อันนี้ก็บอกไม่ได้นะครับ ซึ่ง หนังเนี่ยก็จะนำเสนอ สาม ทฤษฎีนะครับ ที่เป็นทฤษฎีที่อธิบายว่าเราอาจจะอยู่ในโลกจำลองจริงๆนะครับ ซึ่งก็เป็น สาม ทฤษฎีที่ถูกสังเกตโดยนักปรัชญาโบราณในยุคก่อนนะฮะ รวมถึงในยุคปัจจุบันด้วยก็มีนะครับ ซึ่งก็ใช้วิธีการสังเกตนี่แหละครับ บันไดขั้นแรกของวิทยาศาสตร์นี่แหละครับ ศาสตร์แห่งการอธิบายปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ ในปีคศหนึ่งเก้าแปดหนึ่งเนี่ยนะครับ มีนักปรัชญาอยู่ท่านหนึ่งนะครับ ในศตวรรษที่ ยี่สิบ เนี่ย เขาชื่อว่าชองโบริยาร์ เขาได้เขียนผลงานของเขามาชิ้นหนึ่งนะครับ ที่เอามาอธิบายโลกจำลองนะครับ ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นกับสังคมสมัยใหม่ นั่นก็คืองานเขียนที่มีชื่อว่า Simulacra and Simulation นะครับ อย่าเพิ่งงงนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังเอาแบบว่าเอาง่ายๆนะครับ จะเอาให้ง่ายที่สุดนะฮะ นักปรัชญาท่านนี้นะครับ เขาได้อธิบายผ่านคำสองคำนี้นะฮะ ก็คือ simulacra and simulation นะฮะ โดยที่ simulacra เนี่ย เป็นชื่อเรียกของสภาวะที่ผู้ที่อยู่ในสภาวะนี้เนี่ย จะเชื่อว่าสิ่งที่เขาเห็นเนี่ยเป็นความจริงซิยิ่งกว่าความจริงซะอีกความจริงที่จริงจนไม่รู้จะจริงยังไงแล้วเขาเชื่อแบบนั้น ส่วน simulation ก็คือสื่อ หรือคือสิ่งที่ทำให้ผู้ที่อยู่ในสภาวะเนี่ยเดินทางไปสู่สภาวะนั้น นั่นก็หมายความว่าทั้งสองอย่างเนี่ยทำงานร่วมกัน แต่ สภาวะ โลกจำลองเนี่ยมันไม่ได้มาบดบังความจริง ไม่ได้มาปิดตาไม่ได้มาอะไรนะครับ มันตั้งของมันอยู่แบบนั้น โดยที่ผู้ที่อยู่ในสภาวะเนี่ยเลือกที่จะเชื่อว่าสิ่งนั้นเป็นความจริง อ่า มาถึงจุดนี้ทุกคนอาจจะสงสัยว่าอ้าว เราเขาไม่มีความคิดเหรอทำไมเขาไม่รู้ว่าอะไรจริงไม่จริง สภาวะ simulacra เนี่ยตอนที่มันก่อตัวขึ้นช่วงแรกๆเนี่ยนะครับมันอาจจะมีการยึดโยงจากความจริงอะไรบางอย่างเป็นการบอกให้เชื่อแล้วมันก็จะค่อยๆค่อยค่อยๆแยกตัวเองออกมาจากความจริงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆโดยมีผู้คนบางส่วนเนี่ยที่ติดกับดักตรงนี้ในตอนที่มันยังโยงกับความจริงเนี่ยตามมาด้วยแล้วพอถึงจุดหนึ่งเนี่ยที่ simulacra เนี่ยแยกตัวออกจากความจริงเนี่ยก็จะทำให้ผู้ที่หลงเดินตามมาเนี่ยแยกไม่ออกว่าอะไรเป็นความจริงกับความไม่จริงนะครับโดยมีพระเอกอย่าง simulation หรือว่าสื่อเนี่ยในการนำทางสื่อในที่นี้ก็เป็นได้หลายรูปแบบนะครับถ้าเกิดเป็นในอดีตอาจจะอาจจะยกตัวอย่างเช่นเป็นผู้นำทางศาสนาสักคนหนึ่งที่พยายามพูดอธิบายปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นจริงๆว่าเฮ้ยมันเกิดจากแบบนี้นะเกิดจากแบบนั้นนะอะไรเงี้ยก็จะมีการโยงจากสิ่งที่เกิดขึ้นใช่ไหมให้ให้ผู้คนที่นับถือศาสนาเนี่ยเขาเห็นสักพักหนึ่งก็จะเริ่มออกมาจากความจริงมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆและสุดท้ายคนที่เป็นคนเผยแพร่ศาสนาหรือ simulation คนนั้นเนี่ยก็จะพาผู้คนที่นับถือแนวคิดของเขาเนี่ยเข้าไปสู่โลกจำลองหรือสภาวะ simulacra นั่นเองนะครับซึ่งก็ถ้าเกิดเปรียบเทียบกับในยุคปัจจุบันนี้นะครับสื่อในที่นี้เนี่ยก็เป็นได้หลายรูปแบบมากครับแบบ TikTok Reel ไอ จี Facebook หรือว่าจะเป็นวิดีโอเกมหรือว่าเป็นทีวีเป็น YouTube เป็นได้หมดเลยนะครับ อยู่ที่ว่าสื่อสื่อนั้นเนี่ยยึดโยงกับความจริงมากแค่ไหนนะครับเราจะ ลองยกตัวอย่างที่เราเห็นกันง่ายๆก็อย่างเช่นเอ่อเวลาเราไปโรงเรียนเด็กเล็กโรงเรียนอนุบาลอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะมีน้องๆเด็กๆบางคนเนี่ยที่เขาจินตนาการว่าตัวเขาเป็นพระเอกในการ์ตูนหรือว่าในเกมบางเรื่องแล้วเขาก็มีความภาคภูมิใจที่จะแสดงจุดจุดนั้นออกมานะครับซึ่งก็ไม่รุนแรงมากก็ดูน่ารักดีนะครับแต่ว่าเด็กบางคนเนี่ยผมไม่รู้ว่ามีใครเคยเจอไหมนะครับเขาเชื่อเลยนะครับว่าเขาคือพระเอกในการ์ตูนหรือในเกมเกมนั้นจริงๆนะครับซึ่งก็ทั้งหมดนี้ก็แน่นอนครับอย่างที่เล่ามา Simulation กับ simulacra นี้เกิดขึ้นในความคิดของบุคคลนะครับมาต่อกันที่ทฤษฎีในข้อสองกันเลยนะครับมันมีชื่อว่า brain in vase นะครับหรือสมองในโหลแก้วนั่นเองนะฮะคุณลองนึกภาพดูนะครับว่าคุณเป็นเพียงวัตถุบางอย่างที่สามารถถูกกระตุ้นได้ด้วยกระแสไฟฟ้านะฮะแล้วก็ตัวคุณเนี่ยก็ถูกบรรจุเอาไว้ในภาชนะบางอย่างและตอนนี้คุณก็กำลังเพลิดเพลินอยู่กับสัญญาณแล้วก็สื่อต่างๆที่ใครก็ไม่รู้นะครับยิงมาหาคุณช็อตไฟฟ้าเข้ามาหาคุณส่งข้อความเข้ามาหาคุณโดยที่ตัวคุณเองก็ไม่รู้เลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณอยู่ที่ไหนคุณมีหน้าตาเป็นยังไงคุณเชื่อในสิ่งที่คุณเห็นอยู่ตรงหน้าว่ามันคือความจริงทฤษฎีนี้เนี่ยเริ่มต้นขึ้นในปี หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง นะครับโดยฮิลารี พัตนัมนะฮะนักปรัชญาชาวอเมริกัน ได้เสนอไอเดียว่าหรือจริงๆแล้วเนี่ยพวกเราทุกคนเนี่ยก็เหมือนเป็นก้อนสมองที่ถูกแช่ไว้ในโหลแก้วที่แช่เอาไว้ด้วยสารละลายบางอย่างที่ทำให้เราไม่ตายนะครับแล้วก็มีการส่งกระแสไฟฟ้าเข้ามาหาเราซึ่งรูปรสกลิ่นเสียงที่เราได้สัมผัสอยู่ทุกวันนี้เนี่ยนะฮะ คอมพิวเตอร์โต๊ะหรือว่ากลิ่นตดที่แฟนคุณที่นั่งอยู่ข้างๆเพิ่งจะตดออกมาเมื่อกี้เนี่ยจริงๆแล้วก็เป็นสัญญาณไฟฟ้าจากซูเปอร์คอมพิวเตอร์นะฮะที่ป้อนข้อมูลมาหาเรา โดยที่ พัทนัมเนี่ยก็ไม่ใช่คนแรกที่สังเกตแนวคิดนี้ขึ้นมานะฮะ แต่ว่า มีก่อนหน้านั้นอีกนะครับ ก็คือย้อนกลับไปประมาณศตวรรษที่ สิบเจ็ด นักปรัชญาชาวฝรั่งเศสอย่างเลเน่เดการ์ตเนี่ยเขาได้เสนอความคิดว่า หรือจริงๆแล้วเนี่ยโลกของเราเนี่ยมันมีปีศาจนะครับ มีปีศาจบางตัวที่คอยหลอกเราจากความจริงเกี่ยวกับโลกใบนี้นะครับ เลเน่เดการ์ตเนี่ยเขาได้บอกว่าเขาเคยมีประสบการณ์ที่เขารู้สึกว่าเขาเนี่ย นั่งอยู่หน้าเตาผิงในบ้านเขานะครับกำลังเพลิดเพลินอยู่กับความอุ่นตรงนั้นนะครับ แต่เขาก็ต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมาแล้วก็ค้นพบว่า เขาฝันไปนะครับ โดยที่ไม่ว่าจะเป็นแนวความคิดของพัทนัมหรือว่าเดการ์ตนะครับ ก็ชี้ไปในทิศทางเดียวกันนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะมีอะไรบางอย่างควบคุมโลกใบนี้อยู่ แล้วก็สิ่งที่เราเห็นอยู่ทุกวันเนี่ย ก็เป็นสิ่งที่สิ่งที่ควบคุมโลกใบนี้ มันต้องการให้เราเห็นนะครับ โดยที่ตัวเราเองเนี่ย ก็ไม่รู้เลย ว่าเรา มีสถานะเป็นยังไง หน้าตาเป็นยังไง เราหันหน้าไปมองเพื่อนๆ หรือว่าเห็นคนทั่วไปในชีวิตประจำวันเราเนี่ย อันนี้เป็นหน้าตาจริงๆของเราแล้วหรือยัง เราก็ไม่รู้นะครับ เหมือนกับก้อนสมองที่อยู่ในโหลแก้วเลยนะครับ และตอนนี้ก็มาถึงทฤษฎีข้อสุดท้ายแล้วนะครับ นั่นก็คือ Cave of Plato ครับ เพโตรเนี่ยเขาเป็นนักปรัชญาชาวกรีกโบราณนะฮะ ที่ได้ ฝากคำถามทางปรัชญาเอาไว้มากมายนะครับ โดยที่หนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือเรื่องราวถ้ำของเพลโตนั่นเองนะครับ ที่มีใจความหลักเนี่ยอธิบายถึงการตระหนักรู้ความจริง ของมนุษย์นะครับ โดย เอ่อ เรื่องราวเนี่ยได้ถูกนำเสนอไว้เมื่อ สองพัน ปีก่อนนะครับ โดยเพโตรเนี่ยเขาบรรยายว่า มันมีถ้ำอยู่ถ้ำหนึ่งนะครับ ที่ภายในถ้ำเนี่ยก็จะมีการ set up เอาไว้นะฮะ ก็คือ มีนักโทษเนี่ยถูกจองจำไว้ โดยจองจำตั้งแต่เกิดเลยนะครับ เกิดมาก็คือเป็นนักโทษเลย แล้วก็หันหน้าเข้าหากำแพงนะครับ หันหน้าเข้าหากำแพง โดยที่นักโทษพวกนี้ก็จะถูก เหมือนมีเชือกมีไม้เนี่ยมาล็อกหน้าไว้แบบนี้นะครับ ไม่ให้หันไปข้างๆนะครับ ก็คือตั้งแต่เกิดมาเนี่ยเขาก็จะไม่เห็นว่ารูปร่างหน้าตาเขาเป็นยังไง ไม่เห็นเพื่อนที่อยู่ข้างๆเขาด้วยนะครับ โดนจองจำไว้หลายคนนะครับ แล้วก็ ด้านหลังของนักโทษพวกนี้ก็จะมีกำแพงสูงอยู่หนึ่ง อยู่หนึ่งกำแพงนะครับ โดยที่ด้านหลังกำแพงเนี่ยก็จะมีกองไฟนะครับ ถูกจุดเอาไว้ตลอดเวลาเลยนะครับ หนึ่งกอง แล้วก็จะมีผู้คุมเนี่ยเอาสิ่งของเนี่ยมาบังที่กองไฟ แล้วก็ เงาของสิ่งของชิ้นนั้นๆเนี่ยมันก็จะพาดไปบน กำแพงที่อยู่ด้านหน้าของนักโทษนะครับ โดยที่มีฉากปูนด้านหลังเนี่ยกั้นเอาไว้ก็เพราะว่า น่าจะทำไปเพื่อป้องกันไม่ให้แบบนักโทษพวกนี้ได้รับรู้ข้อมูลอะไรเยอะนะก็ทำอย่างนี้ไปนะครับ นักโทษพวกนั้นเขาก็มีเงาบนกำแพงเนี่ยเป็นสิ่งที่เขารับรู้ได้แค่นั้นนะครับ แม้กระทั่งเสียงของผู้คุมที่ขำกันคิกคักคิกคักอะไรพวกนี้ นักโทษก็ยังเข้าใจว่าเป็นเสียงของวัตถุที่เขาเห็นบนกำแพงนะครับ เพโตรลองสมมุติให้นักโทษคนหนึ่งนะครับ ถูกปลดออกจากพันธนาการตรงนั้นนะครับ แล้วก็เดินอ้อมกำแพงข้างหลังเขาเนี่ย มาเห็นกองไฟ ในวินาทีแรกเนี่ย ตาเขาพร่ามัวไปหมดเลยนะครับ เพราะว่าไฟที่มันสว่างจ้ามากๆ เพราะว่าเขาอยู่กับความมืดมาตลอดเนาะ พอมาเห็นกองไฟ มาเห็นสิ่งของต่างๆที่ผู้คุมวางเรียงเอาไว้เนี่ย อันนี้หมายถึงความจริงสิ่งใหม่นะครับ ที่เขาได้ค้นพบ โดยก่อนที่เขา โดยก่อนที่ตาของเขาเนี่ยจะปรับสภาพกับแสงจากกองไฟได้เนี่ย ณ วินาทีนั้นแน่นอนว่าเกิดการเปลี่ยนแปลง เกิดความกลัว เกิดความวิตกกังวลขึ้นในใจอย่างแน่นอน ว่าทำไมตามันพร่าอย่างนี้ มันมีความเจ็บ มีความปวดเกิดขึ้นนิดๆ ก็เหมือนเป็นทางเลือกในชีวิตนะครับ ว่านักโทษคนนั้นจะกลับไปอยู่ที่เดิม หรือว่าจะยืนมองกองไฟนั้น ซึ่งเป็นความจริงอันใหม่ เพโตรลองสมมุติให้นักโทษคนเดิมเนี่ย เดินออกไปนอกถ้ำนะครับ ทีนี้เนี่ยไม่ใช่กองไฟแล้ว แต่เป็นพระอาทิตย์ที่สว่างกว่ากองไฟเป็นร้อยเท่าเลยนะครับ เอ่อ นักโทษคนนั้นเนี่ย นอกจากจะแสบตามากกว่าเดิมแล้วเนี่ย เขาก็แน่นอนว่าก็ต้องเกิดการตัดสินใจเหมือนเดิมนะครับ ว่าเขาจะกลับเข้าไปในถ้ำหรือว่าเขาจะอยู่ตรงนั้นนะฮะ ซึ่งนักโทษคนนั้นก็ไม่ได้กลับเข้ามาในถ้ำนะครับ แล้วก็ทำให้เขาได้เห็นสิ่งต่างๆรอบตัวหลังจากที่สายตาของเขาปรับสภาพได้แล้วนะครับ เห็นสิ่งมีชีวิต เห็นต้นไม้ เห็นหญ้า เห็นหลายๆอย่างเลยนะครับ ซึ่งมาถึงจุดนี้เนี่ย การที่จะลงไปลากเพื่อนๆที่เป็นนักโทษด้วยกันเนี่ย ขึ้นมาข้างบนเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากมาก เนื่องจากมีอุปสรรคเป็นความสว่างนะครับ เพราะว่านักโทษทุกคนเนี่ยคุ้นชินกับความมืดมาตลอดนะครับ การที่ได้มาเจอสิ่งใหม่ๆที่มันปึ้งเข้ามาที่หน้าเขาเนี่ย อย่างเช่นแสงกองไฟเนี่ย เหมือนกำลังเล่นเกม เอฟ พี เอส แล้วโดนแฟลชแบงค์จากฝั่งตรงข้ามอย่างเงี้ย พิ้งขึ้นมาอย่างเงี้ยครับ แน่นอนว่าต้องเกิดความกลัวเกิดอะไรอยู่แล้วนะฮะ ซึ่งมันก็มีทางเลือกอยู่สองทางนะครับว่าคุณจะกลับไปอยู่กับความจริงที่คุณคุ้นเคย หรือคุณจะก้าวออกมาพบกับความจริงอันใหม่ คุณเลือกได้ เล่ามาถึงตรงนี้นะครับ เราก็จะได้เห็นว่าทั้งสามทฤษฎีเนี่ยมีความซ้อนทับกันบางอย่างนะครับ นั่นก็คือการตั้งคำถามกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเรานะครับ ณ ตอนนี้ว่ามันคืออะไร มันคือความจริงในแบบที่มันควรจะเป็นแบบนี้ต่อไปหรือไม่ ลองเงยหน้าออกมาจากสิ่งที่คุณกำลังก้มหน้าก้มตาทำอยู่ ลองสังเกตแล้วก็ลองตั้งคำถามกับมันดูว่ามันคืออะไร ทั้งสามทฤษฎีนี้นะครับ ก็ยังทำให้เราเห็นว่ามนุษย์นั้นมีทางเลือกเสมอนะครับ อยู่ที่ว่าเราเลือกที่จะทำอะไร เราเลือกที่จะเชื่อ simulation จนทำให้ simulacra นั้นเกิดขึ้นในความคิดของเราหรือไม่ เราเลือกที่จะเชื่อว่าโลกที่อยู่ตรงหน้าเรานั้นเป็นโลกของความจริง โดยที่ตระหนักไม่ได้เลยว่าตัวเรานั้นเป็นเพียงก้อนสมองที่อยู่ในขวดโหล เราเลือกที่จะเชื่อว่าโลกทั้งใบนั้นคือเงาที่อยู่บนผนังถ้ำแค่นั้นน่ะเหรอ เห็นได้ชัดว่าเราเลือกได้ แม้ว่าจะยังพิสูจน์ไม่ได้ว่าโลกที่เราอยู่ทุกวันนี้เป็นของจริงหรือว่าเป็นของจำลอง แต่เราเลือกที่จะสังเกตและก็ตั้งคำถามได้ หรือคุณจะปล่อยเอาไว้แบบนั้นล่ะ คุณจะกลับไปนั่งทำงานที่ตัวคุณเองก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคุณชอบมันหรือเปล่า และคุณอยากทำมันหรือเปล่า การจะหลุดออกมาจากโลกจำลองคงจะมีอยู่วิธีเดียวนั่นก็คือ การรู้ตัวทั่วพร้อมของเรานั่นเอง การตั้งคำถาม การสังเกต ว่าสิ่งที่เราทำอยู่ทุกวันนี้ เราทำไปทำไม ทำไปเพื่ออะไร ซึ่งในตอนที่ผมได้หาข้อมูลเกี่ยวกับโลกเสมือนเนี่ยนะครับ ผมก็ได้พยายามเชื่อมโยงเรื่องโลกเสมือนเนี่ยเข้ากับเรื่องที่ผมกำลังสนใจอยู่ตอนนี้นะครับ ก็หาข้อมูลไปคู่กันนะครับ ว่าแนวคิดโลกเสมือน หรือว่าการหลุดพ้นออกมาจากโลกเสมือน การรู้ตัวการตั้งคำถามอะไรพวกนี้ มีความเป็นไปได้ว่าจะมีคนสังเกตสิ่งนี้เนี่ยมาตั้งแต่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีที่แล้วเลยนะครับ ซึ่งยิ่งเชื่อมโยงมากเท่าไหร่เนี่ยก็รู้สึกว่ามันเหมาะเจาะกันเหลือเกินนะครับ ก็เลยอยากที่จะเอามาเล่าให้กับเพื่อนๆเด็กเนิร์ดทุกคนได้ฟังกันนะครับ มีประเด็นหลักๆของศาสนานี้เนี่ยมีข้อเดียวเลยนะครับ ก็คือสิ่งที่เราเชื่อว่าเราเป็นเจ้าของเนี่ย จริงๆแล้วเราไม่ได้เป็นเจ้าของอะไรเลยนะครับ เอ่อ จริง จริงๆแล้วศาสนานี้เขาก็พูดหลายอย่างนะครับ แต่ว่า เอ่อ สุดท้ายแล้วมันก็โยงมาที่ประเด็นนี้นะครับ ก็คือเราไม่ได้เป็นเจ้าของอะไรเลย เพราะฉะนั้นทำทุกอย่างบนโลกใบนี้ไปด้วยความคิดที่ว่าเราไม่ได้เป็นเจ้าของอะไร เพราะว่าเดี๋ยวพอสุดท้ายเนี่ย เราก็ต้องคืนทุกอย่างที่เราเชื่อว่าเราเป็นเจ้าของเนี่ย คืนให้กับโลกใบนี้ไป และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่เป็นคำพูดสุดฮิตของศาสนานี้นะครับ ที่ไปถามใครที่เชื่อศาสนานี้เนี่ย เขาจะพูดไม่พ้นไปจากคำเหล่านี้แน่นอนนะครับ ก็คือเรื่องของการเกิดแก่เจ็บตาย มีชาติก่อน มีชาตินี้ มีชาติหน้า แนวคิดพวกนี้เนี่ย ตัวผมเองเนี่ยลองตั้งสมมติฐานว่า หากศาสดาของศาสนานี้เนี่ย พยายามจะบอกให้กับผู้คนได้รับรู้ผ่านการเปรียบเทียบล่ะ หากท่านไม่ได้ต้องการจะสื่อสารโดยตรงล่ะ หากท่านเปรียบเทียบว่าการเกิดแก่เจ็บตายชาติก่อนชาตินี้ชาติหน้าเนี่ย แท้จริงแล้วมันคือสภาวะของความคิดที่อยู่ในหัวของเราเองนี่แหละครับ มันคือการจำลองโลกขึ้นภายในความคิดของเรานี่แหละครับ นี่แหละเป็นสิ่งที่ผมพยายามจะเชื่อมโยงว่า ทฤษฎีเกี่ยวกับโลกจำลองเนี่ย จริงๆแล้วมันถูกแฝงไว้ในความเชื่อทางศาสนาด้วยนะครับ ซึ่งถ้าเราลองสังเกตดีๆนะครับ วันๆหนึ่งเนี่ยเรามีความคิดเกิดขึ้นในหัวเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับ สมมุติว่าเราอกหักเนี่ยเราเศร้าเนี่ยเราทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ โดยที่ก็เป็นเราคนเดิมนี่แหละ แต่เราทำอะไรไม่ได้จริงๆ ตอนที่เราดีใจตอนที่เราสมหวังเนี่ย หรือว่าตอนที่เรามีความตั้งใจทำอะไรสักอย่างเนี่ย เราก็ทุ่มสุดตัวทำได้หมดทุกอย่างเลย ซึ่งก็เหมือนกัน ถ้าลองเอาตอนเราตอนอกหักกับเราตอนที่มีความหวังมีกำลังใจมายืนข้างๆกัน โดยที่ไม่แสดงสีหน้า ก็แทบไม่ต่างอะไรกันเลย ดังนั้นเนี่ย ธรรมชาติของมนุษย์เนี่ยที่ต้องใช้ความคิดมาหล่อเลี้ยงจิตใจอยู่ตลอดเวลา ตรงนี้หรือเปล่า ที่ศาสดาคนนี้กำลังอยากจะบอกกับมนุษย์ทุกคนว่าหากท่านคิดเรื่องในอดีต ท่านก็จะไปเกิดอยู่ในอดีต แล้วก็ตายไป แล้วก็กลับมาสู่ความจริงที่เป็นปัจจุบัน หากท่านคิดถึงอนาคต ท่านก็ไปเกิดในอนาคต และตัวท่านที่อยู่ในอนาคตนั้นที่อยู่ในความคิดของท่านเนี่ย ก็จะค่อยๆสลายสลายสลายไปเรื่อยๆ หรือแทนได้ว่าเป็นการเกิดแก่เจ็บตายทางความคิด แล้วก็กลับมาอยู่ในปัจจุบัน ไม่ว่าท่านจะไปเกิดภพภูมิไหน สุดท้ายท่านก็จะกลับมาอยู่กับความจริง ซึ่งแน่นอนตัวท่านเลือกได้ว่าท่านจะอยู่กับความจริง หรือท่านจะกลับไปเวียนว่ายตายเกิด นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีเรื่องของแนวคิดที่บอกว่าร่างกายของเราเนี่ยเรายืมมาใช้ เดี๋ยวสักวันหนึ่งเนี่ยเราก็ต้องคืนเข้าไป ฟังแล้วก็เหมือนกับว่าเรากำลังเล่นเกมอะไรบางอย่างอยู่ที่พอเราจบเกมปุ๊บเราก็ต้องคืนตัวละครของเราเนี่ยกลับเข้าสู่เกมไป ไม่แน่นะครับว่าศาสดาท่านนี้เนี่ยอาจจะได้เดินทางออกไปนอกโลกจำลองใบนี้ แล้วได้เห็นอะไรบางอย่าง แล้วก็เลยได้กลับเข้ามาบอกกับผู้คนในโลกจำลองใบนี้ว่าโลกใบนี้มันเป็นของจำลอง ทุกอย่างมันเป็นของจำลอง วางทุกอย่างลงแล้วเดินหน้า หาความจริงอันแท้จริงกันเถอะ เหมือนฉากที่มอร์เฟียสนั้นยื่นยาเม็ดสองเม็ดสองสีให้กับนีโอ ให้นีโอเลือกว่าจะกลับไปอยู่กับความจริงที่คุ้นเคย หรือจะก้าวข้ามผ่านความกลัวแล้วเจอกับความจริงสิ่งใหม่นะครับ แน่นอนว่าการตั้งคำถามกับสิ่งที่เจออยู่ทุกวันเนี่ยก็เป็นเรื่องยากสำหรับบางคนนะครับ แต่ว่าสำหรับคนที่ตั้งคำถามแล้วแล้วก้าวมาก้าวหนึ่งแล้วเนี่ยก้าวต่อไปที่เป็นก้าวที่สำคัญแล้วก็น่ากลัวมากๆเนี่ยก็คือเรื่องของความกล้าที่จะตัดสินใจเดินออกมาจากอะไรที่มันเดิมๆนะครับ คือต้องบอกว่าความเชื่อของศาสนานี้นะครับเขาไม่ได้เขาไม่ได้สอนให้หยุดคิดนะครับ เพราะว่ามันเป็นธรรมชาติของเราเนาะ ถ้าสมมุติว่าเราอยู่เฉยๆเนี่ยก็จะมีความคิดมีอะไรลอยขึ้นมาในหัวเต็มไปหมดเลยนะครับ ผ่านสื่อที่เราเห็นอยู่ทุกวันนี้ อย่างเช่น เอ่อ เรามองไป เรามองไปเห็นแก้วน้ำบนโต๊ะอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งก็เป็นแก้วน้ำที่ เอ่อ เพื่อนร่วมงานเราที่เพิ่งลาออกไปให้เอาไว้อย่างเงี้ยครับ ถ้าเรามองแก้วน้ำนั้น แล้วมันยังคงเป็นแก้วน้ำอยู่อะ แสดงว่าเราทำสำเร็จนะครับ แต่ถ้าเรามองแก้วน้ำนั้นแล้วมันกลายเป็นหน้าเพื่อนร่วมงานเราคนนั้นเนี่ย แสดงว่าเราสอบตกนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าในชีวิตประจำวันเราเนี่ย เราไปกินข้าว เราไปทำงานอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีวัตถุดิบทางความคิดอะไรพวกเนี้ย หรือที่เรียกว่า simulation เนี่ย อยู่เต็ม ในชีวิตประจำวันเราไปหมดเลยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราสามารถ มอง simulation พวกนั้นเนี่ย เป็นรูปลักษณ์แบบที่มันเป็นจริงๆเนี่ยโดยที่เราไม่ได้เอามาคิดต่อจนกลายเป็น simulacra เนี่ย ถ้าเราทำได้ทุก ทุกชั่วขณะจิตเลยเนี่ยนั่นคือการไม่เกิดแก่เจ็บตายทางความคิดแล้ว สภาวะนั้นหรือเปล่า ที่เขาเรียกว่าปรินิพพานทีนี้เนี่ยเราลองกลับมาดูทางด้านวิทยาศาสตร์กันบ้างนะครับมีทฤษฎีหนึ่งนะฮะที่ พยายามจะตั้งคำถามกับการเกิดขึ้นของ สิ่งต่างๆรอบตัวเรานะครับซึ่งนั่นก็คือ ทฤษฎีควอนตัมนั่นเองนะครับ ทฤษฎีควอนตัมเนี่ยเป็นทฤษฎีที่ ว่าด้วยเรื่องของพฤติกรรมของอนุภาคเล็กๆที่อยู่บนโลกใบนี้นะครับ ซึ่งก็สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นอยู่บนโลกเราเนี่ย ก้อนหินสิ่งมีชีวิตความหลากหลายความซับซ้อนอะไรพวกนี้จริงๆแล้วเนี่ยเกิดขึ้นจากอนุภาคเพียงไม่กี่ชนิดเองนะครับ แล้วไอ้แล้วไอ้อนุภาคไม่กี่ชนิดตรงนั้นน่ะ ก็มีความคล้ายกันอยู่พอสมควร จึงทำให้เกิดคำถามว่าทำไมสิ่งที่มีความคล้ายกัน เมื่อเอามาเมื่อมันมารวมกันแล้วกลับกลายเป็นสิ่งที่มีความแตกต่างกันเกิดเป็นความหลากหลายบนโลกใบนี้ กฎฟิสิกส์ต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ย ใครเป็นผู้กำหนดกันแน่ แล้วมันถูกตั้งมาได้ยังไงมันตั้งมาตั้งแต่เมื่อไหร่ยังมีอีกเรื่องหนึ่งก็คืออนุภาคเหล่านี้เนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงสถานะตัวเองได้มากกว่าหนึ่งสถานะในเวลาเดียวกัน มันก็เลยทำให้เกิดเป็นคำถามว่า แล้วโลกที่เราอยู่เนี่ย เป็นโลกจริง หรือเป็นโลกที่เกิดจากการจำลองโลกจริงอีกใบหนึ่งขึ้นมา หรือว่าเป็นทฤษฎี เอ่อโลกคู่ขนานนั่นเองนะครับ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจมาก จบกันไปแล้วนะครับกับการชวนเหล่าเด็กเนิร์ดทุกคนนะครับมาตั้งคำถามเกี่ยวกับทฤษฎีโลกเสมือนในวันนี้นะครับเพื่อนๆทุกคนคิดเห็นอย่างไรกันบ้างนะครับว่า เอ่อจริงๆแล้วเนี่ยเราอยู่ในโลกเสมือนจริงไหมนะครับลองมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับหรือแม้กระทั่งเพื่อนๆที่ เอ่อไม่ได้นับถือศาสนาที่ผมได้เอ่ยไว้ในคลิปเนี่ยนะครับก็สามารถมาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับว่าความเชื่อทางศาสนาของเพื่อนๆทุกคนเนี่ย เขาได้บอกอะไรเกี่ยวกับโลกใบนี้เอาไว้บ้างนะครับว่าสรุปแล้วเราอยู่ในโลกเสมือนจริงไหม หรือว่าจริงๆแล้วมันก็อาจจะไม่ได้มีโลกเสมือนบ้าบอคอแตกอะไรนี่แหละครับโลกเราเนี่ยมันก็ได้มันก็เกิดจากการมันเกิดจากความบังเอิญของจักรวาลนี้นะครับที่มีดาวเคราะห์มามาชนแล้วก็หลอมรวมติดกันเป็นก้อนกลมๆขึ้นมา หรือว่า โลกเสมือนจริงๆที่เรากำลังเจออยู่ในทุกๆวันนี้นั่นก็คือพวก สื่อต่างๆที่เราเสพกันอยู่ทุกวันนี้นะครับ สื่อที่มันพัฒนาไปเรื่อยๆสื่อที่มันออกแบบมาให้เราเสพมันโดยที่เราไม่สามารถที่จะ หยุดเสพได้ มาเสิร์ฟให้เราถึงที่ไม่ว่าเราอยู่ที่ไหนเราก็สามารถหยิบมันขึ้นมาเสพได้ตลอดเวลา สื่อพวกนี้ นำพาความคิดเราไปในทิศทางที่เกินกว่าจินตนาการได้ บางคนเปรียบเทียบตัวเองกับสิ่งที่เกินกว่ามาตรฐานของคนทั่วไปที่อยู่ในสื่อพวกนี้ทำให้เขาเกิดแรงกดดันทำให้เขาเกิดความเครียด บางคนเกิดความอิจฉา โดยที่จริงๆแล้วสิ่งที่เขาเป็นอยู่มันอาจจะดีอยู่แล้วก็ได้ แต่สื่อพวกนี้มาเปลี่ยนความเชื่อของเขา ดังนั้นคุณลองตั้งคำถามกับความเชื่อของคุณเองดู ว่าสิ่งที่คุณทำอยู่ทุกวันนี้ มันเป็นสิ่งที่คุณอยากทำจริงๆไหม หรือมันเป็นสิ่งที่สังคมบอกว่าคุณต้องทำ และความฝันคุณล่ะ สิ่งที่คุณอยากทำจริงๆมันคืออะไรล่ะ สิ่งที่คุณเคยบอกกับเพื่อนคุณตอนที่คุณอยู่ป สี่ ในวันแนะนำตัววันที่มาเปิดเทอม ว่าคุณอยากทำอะไรตอนคุณโตขึ้น สิ่งนั้นหายไปไหน หรือแม้กระทั่ง ช่องว่างอยู่บนกระดาษที่ครูของคุณพิมพ์มาว่าโตขึ้นไปอยากทำอะไร ในช่องนั้น คุณเคยเขียนอะไรเอาไว้ คุณจำได้หรือเปล่า ทุกวันนี้ คุณพาตัวเองไปอยู่จุดจุดนั้นหรือยัง หากคุณได้ลองสังเกตและลองตั้งคำถาม และพบกับสภาวะที่คุณไม่ได้ปรุงแต่งอะไรเลย คุณไม่มีความเชื่อที่สังคมบอกให้คุณเชื่อ คุณสำรวจใจตัวเองและลงลึกลงไปสู่จิตใจของคุณเอง คุณอาจจะได้พบอะไรบางอย่าง รอคุณอยู่ตรงนั้นก็ได้ หรือคุณแค่กำลังเล่นเกมให้หมดรอบ และเงยหน้าออกมาจากโลกเมตาเวิร์ส และพบว่าเวลานอนตอนนี้ของคุณเหลือไม่ถึง สาม ชั่วโมงด้วยซ้ำ จากพฤติกรรม Revenge Bedtime Procrastination เพราะตอนกลางวันนั้น คุณถูกแส้ฟาดตีอยู่ตลอดเวลา ไม่ต่างอะไรกับทาส จะบอกว่าแส้ก็อาจจะดูโบราณไป ถ้าให้เหมาะกับยุคสมัยปัจจุบันก็ต้องเรียกว่าดอกเบี้ยใช่ไหมครับ คุณเลือกเองว่าคุณจะอยู่ในโลกใบไหน สวัสดีครับ ขอบคุณมากเลยนะครับที่ดูกันมาจนจบนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์กันด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าอยากได้คอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกพวกเราได้เลยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe เอาไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆของทาง Monday Mystery Club ครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ